สวัสดีครับทรูวิชั่นนาวขอนำท่านผู้ชมมาติดตามการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีก2 matchday ที่ 17 นะครับถือเป็นเกมส่งท้ายเลกแรก ไปกันที่สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่ครับชมเกมคู่ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดอันดับ 9 เปิดบ้านพบกับลำปาง FC ทีมอันดับ 10นะครับเกมเริ่มครับเชียงใหม่เจ้าบ้านในชุดสีแดงครับจะบุกจากซ้ายไปขวา แต่เชียงใหม่ยังได้บุกครับอัครวินให้มาที่อโนซู รอเพื่อนประจำตำแหน่งอโนซูเลี้ยงจี้เข้าหาโยกเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้ชกแล้วบอลมันไม่ไปไหนครับอเล็กซานโตสเคลียร์ทิ้งขึ้นหน้ามา
ดูครับ สับขาหลอกนิดนึงแล้วเข้าซ้ายยิงเต็มข้อครับแต่ว่าบอลมันเข้ากลางประตูนะครับ
คริสเลเยสให้มาที่อเล็กซานโตส อ้าวจ่ายคืนหลังพลาดคาร์ลอสเนโตเลือกเปิดให้ตรงกลางครับอัครวินจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหเซฟได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ คาร์ลอสเนโตครับยิงให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นนำลำปาง 1-0 ครับ
นี่ครับ โอ้โหจับลั่นครับฟลาวิโอแล้วช้าครับ อัครวินยิงเนี่ยเลือกเหลี่ยมดีแล้วนะแต่ว่ายังปัดได้ครับกิติศักดิ์แต่ไม่พ้นครับ ตรงนั้นเนี่ยรออยู่แล้ว เนโต้ไม่พลาดครับ โอ้โห และเจ้าตัวเนี่ย
อัครวินขึ้นหลังกับมากิติพงศ์ครับเบิ้ลมาตรงนี้บอล 50-50 ถึงบอลก่อนไกรวิทย์ ไคโอขอบอลไกรวิทย์จับยาวดีต่อมาให้ไคโอซ้ายของไคโอยิงลูกนี้แล้วก็ตีเสมอครับ นาที 34 ครับลำปางกลับสู่เกม
เนี่ยครับตัดได้ครับไกรวิทย์ วิ่งลอดช่องมาแล้วโอ้โหเข้าซ้ายพอดีเลยครับเรียบร้อยเลยครับ ตักหนีทางเรียวชินซัตโตะเลยครับแล้วก็ผ่านมือประภาวินเข้าไปนี่ครับ
แต่มุมโยนมาของสุวิจักรได้มงเต็มๆโอ้โหเซฟบนเส้นครับแล้วตัวซ้ำไม่มี
มีกิติพงศ์นะครับที่เข้ามาปั๊มกับผู้เล่นของลำปางอีกคนหนึ่งแต่ดูจังหวะลุ้นประตูของเชียงใหม่ครับได้มงครับ แล้วก็เป่าลูกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยนะครับ เกม ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดกับลำปาง FC ครับครึ่งแรกเสมอกันอยู่1-1ครับ
อัคริน เปิดขึ้นมาบอลทะลักมาถึงอัครวินครับโดนสุปวีทำฟาวล์
แล้วเหลือง2หรือเปล่าครับสุประวีเรียบร้อยครับ เหลืองแดงครับ เดี๋ยวดูจังหวะฟาวล์ ก็ไปเกี่ยว ข้อเท้าของอัครวินเนี่ยนะครับ
ธีรพักษ์แทงมาให้เอลสันฮอยแล้วล่วงลงไปแล้วบุตรศิลป์ ชี้เป็นจุดโทษกับเชียงใหม่ครับ นาที 64 ครับ อีกจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ครับเชียงใหม่ได้จุดโทษ
เมธีสารคำโดยเหลืองครับไปผลักอกผู้สินจังหวะแทงทะลุมาโอ้โห ก็ฟาวจริงแล้วครับ ไกรวิทย์ มีมือครับด้านหลังครับ
เอลสันฮอยวิ่งเข้ามาแปะโอ้โหแทบจะเข้ากลางประตูโอ้โหแล้วโดนผลักตรงนี้อีก
อ้าว
เมธีจะรอดไหมเนี่ยใบเหลืองที่2ครับ
เมธีนี่แม่คุมอารมณ์ไม่อยู่ครับแบบนี้สงสัยจะไม่รอดครับโอ้ โห แม่ ตัวเองกำลังฟอร์มดีอยู่แท้ๆนะครับดูภาพช้าก็ได้ครับนี่ครับเอลสันฮอยยิงเข้าไปแล้วนะครับแล้ว คือเมทีไปผลักฮอยแล้ว บอล คือเอลสันฮอยเนี่ยคว้าบอลได้ก่อนนะครับ แล้วเมทีจะไปแย่งแล้วไปกระแทกโอ้โหไปโดนเสาแบบนี้ก็
บอลเปิดด้วยซ้ายของอภิสิทธิ์ครับมงสกัดออกมาแล้วไม่ยอมให้เชียงใหม่ได้ประตูที่3นะครับจังหวะที่ไม่มีประตูแล้วจบเกมครับ เชียงใหม่ FC เปิดเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านชนะลำปาง FC 2-1 ครับ